คนบันเทิงแห่เป็นกำลังใจนะครับและต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคนที่น่าสงสารที่สุดเนี่ยคือน้องณิชาเช่นเดียวกับนักแสดงสาวคะน้าลินยรัตน์นะครับที่ล่าสุดเนี่ยอัดคลิปลง TikTok นะครับแสดงความคิดเห็นหลังจากดูรายการโหนกระแสเนี่ยที่น้องมายเนี่ยออกมาเปิดใจโดยสาวคะน้าเนี่ยก็ได้บอกว่าจริงๆเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้อยากออกมาพูดนะครับเพราะตัวเองเนี่ยก็มีดราม่าอยู่เหมือนกันแต่ก็อดใจไม่ไหวเพราะสงสารน้องณิชามากๆยิ่งดูรายการโหนกระแสเทปล่าสุดเนี่ยที่มายมาพูดเนี่ยก็เข้าใจนะว่าพี่หนุ่มเนี่ยพยายามพูดละลายพฤติกรรมเขาเพื่อให้เขาผ่อนคลายกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยโยนความผิดให้ทางเพชรและโตโน่ว่าเขาว่าโดนหลอกเขาไม่รู้เรื่องทั้งที่เห็นว่าณิชาเนี่ยออกมารับโตโน่และก็มาบอกว่าโตโน่เขาหลอกมันก็เหมือนคุณหลอกตัวเองหรือเปล่าและสาวคะน้าเนี่ยยังได้บอกอีกว่าผู้หญิงดีๆที่ไหนต่อให้ผู้ชายพูดขนาดนี้แต่ยังเห็นแฟนเขาเนี่ยอยู่ในชีวิตเขาก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งหรือเปล่าเราควร save ตัวเองไม่ควรหลอกตัวเองแบบนี้ฝากถึงสาวๆหลายคนเนี่ยอย่าไปยุ่งกับคนมีแฟนตอนที่ไม่รู้ก็พอเข้าใจได้แต่ตอนที่รู้ต้องเอ๊ะหรือต้องสงสัยเฮ้ยถอยออกมาดีกว่าอย่าปล่อยให้ปัญหามันคาราคาซังแบบนี้นะคะอันนี้สาวคะน้าบอกนะจ๊ะมาต่อกันที่1ข่าวนะครับล่าสุดเนี่ยเจมส์ธีรดลนะครับได้จัดงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิดร่วมกับน้องณิชานะครับที่เกิดเมื่อวันที่ 11 เมษายนส่วนหนุ่มเจมส์เนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 27 เมษายนคือในงานเนี่ยก็เต็มไปด้วยเพื่อนๆในวงการบันเทิงและนอกวงการนะครับที่พร้อมใจนะครับต่างมาอวยพรและแสดงความยินดีให้กับทั้งคู่ส่วนเจ้าของวันเกิดนะครับอย่างเจมมี่เจมส์เนี่ยกำลังจะเป่าเค้กนะครับอวยพรวันเกิดด้วยกันหนุ่มเจมส์เนี่ยก็ได้อวยพรให้กับณิชาว่าขอให้คนเฮียออกไปจากชีวิตเลยถูกอีกฝ่ายเนี่ยปิดปากไว้ก่อนเพราะพูดไม่ค่อยดีก่อนที่เจ้าของคำเนี่ยจะพูดต่อว่าอ๋อออกไปแล้วงานนี้นะครับก็เรียกเสียงเฮฮาจากเพื่อนๆได้เป็นอย่างมากเลยครับโอ้โหเจมมี่เจมส์อวยพรได้เลิศมากถูกใจคนทั้งประเทศเลยป่านนี้เนี่ยเฮียเข้าไปถึงไหนถึงไหนแล้ว